คุณผู้ชมครับและตอนนี้หนึ่งสาวสวยนะครับที่แฟนๆหลายคนรอคอยนะครับพร้อมแล้วพร้อมเจอหน้ากับแฟนๆแล้วนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงทักทายพี่ขิมเบญญากันเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้ทักทายกับแฟนๆหน่อยจ้า
สวัสดีค่ะ ขิมเบญญาค่ะ ศิลปินจากค่ายอะไรมิวสิกนะคะ เจ้าของผลงานเพลงล่าสุดเลยก็คือตำตาค่ะ
เย้ ในที่สุดเราก็ได้เจอกันและเทปนี้
เจอกันแล้ว
ได้ on air สักทีหนึ่งเนาะหลังจากที่ตั้งใจว่าจะเอาออกอากาศตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแต่เนื่องจากว่ามีเหตุขัดข้องทางด้านเทคนิคเล็กน้อยนะครับก็เลยเอาเป็นว่ารอบนี้แก้ไขเสร็จสรรพเรียบร้อยเดี๋ยวได้ชมกันอย่างแน่นอนก็คืออย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นกันเลยนะครับอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงทักทายกันได้
อือหือ
SMS กันได้นะครับ 4642211 รวมถึง Facebook Live แล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยพี่ขิมอัปเดตกันหน่อยเห็นได้ข่าวว่าแหมทีมงานก็ไปหาข้อมูลมาเก่งๆนะคือ
<laughs>
เข้าไปส่องสตอรี่พี่ขิมเห็นว่ามีการโพสต์บ่นเสียดายเมื่อ3ปีที่แล้วอะไรยังไงเล่ามาหน่อยสิ
อ๋ อใช่ค่ะก็เป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าตอนนั้นนะคะเป็นแบบเรากำลังเริ่มประกวดร้องเพลงที่รายการทีวีอะนะคะแล้วก็ดันไปติดอีกรายการหนึ่งรายการลูกทุ่งไอดอลทีนี้ คลิปนั้นนะคะไปโพสต์ในช่อง YouTube ของตัวเองไว้นานแล้วเหมือนกันแล้วก็ไม่ค่อยเข้าไปดูข้างล่างเลยที่แชทอะค่ะ ปรากฏว่าเพลงนั้นอะเป็นเพลงที่เรา cover เพลงของพี่ตั๊กแตนไว้แล้วมีทีมงานของ กิ๊กดูสงครามเพลงค่ะ พิมพ์มาบอกว่าสนใจ เงาเสียงตั๊กแตนชลดาไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะเพิ่งมาเห็นอีกทีนึงก็ผ่านมาประมาณเดือนกว่าแล้วหลังจากที่ทีมงานทักมา เสียดายมากแบบอยากไปค่ะอยากไปเงาเสียงพี่ตั๊กแตนตอนนั้นมากๆทีมงาน อะไรประมาณนี้หรือเปล่า
อ๋อเสียดายหนักมากกันเลยทีเดียวนะฮะคือแบบความรู้สึกเดียวเลยนะตอนนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะอืม
แล้วมารู้ตัวอีกทีหนึ่งก็คือรายการกิ๊กดูตอนนี้ก็คือไม่มีแล้วอ่ะ
ไม่มีแล
คือ้
วเสียดายเนาะรายการในตำนานเลยอ่ะ <coughs>
แล้วคือเห็นว่าได้ข่าวว่าตอนนั้นเองก็คือพี่ขิมเองเคยประกวดในรายการนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเมื่อ10กว่าปีที่แล้วเคยมาเป็นตัวแทนของจังหวัดเชียงรายตอนนั้นก็คือ เป็นเทปแรกของวัวกระทิงเลยนะตอนนั้นอะ
อ๋อ
เป็นคนแรกที่ทำสถิติได้ด้วยเทปแรก
นะครับ
แต่ว่าใน YouTube ไม่มีแล้ว
ถ้าอยากจะ เอาเหรอฮะ
10ถ้าจะไม่ผิด18มีนาคม2553ค่ะ
โอ้โห
<laughs> แล้ว YouTube ไม่มีแล้ว <laughs> ไม่มีตอนนั้นคือยังไม่มี YouTube ยังไม่ปังเลยตอนนั้นอะ
อืม <chuckles> 18 มีนาคม 2553 ถ้าปีนี้
13 ปี
13 ปี โอ้โห
บ้าไปแล้วนานมาก
บ้าบอมากนานมากจริงๆนะฮะ เอาจริงๆ 13 ปีที่แล้วย้อนไปตอนนั้น อาร์มยังอยู่ ตอนนั้นอาร์มกำลังจะขึ้นชั้นป.5
อยู่ไหน <laughs> อุ๊ยอย่าพูดเรื่องนี้ได้ไหมอ่ะ
สะเทือนใช่ไหม
มันไม่เอาไม่พูดอะไรอย่างงี้ ป 5 ตายแล้ว
<laughs> โอ้ <chuckles> โอ้นานมากเลยนะ เอาเป็นว่าเราจะไม่พูดกันเรื่องตัวเลขเราหยุดแค่นี้ก่อน
โอเคเนาะโอเครู้เรื่อง
stop แค่นี้ก่อนเนาะจูๆไว้ <chuckles> นะฮะ โอ้โห แล้วคือแบบ กว่าจะรู้ตัวอีกทีก็คือตอนแรกตั้งใจว่าก็อยากจะถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปย้อนแบบ เหมือนไปย้อนความหลังอะเนาะใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
เสียดายเลยนะฮะ เอาอย่างนี้ อยากบอกอะไรกับคนที่แบบว่ากำลังเจอแบบคล้ายๆกับพี่ขิมเนี่ย อยากจะบอกอะไรไหมโดยเฉพาะสายประกวดทั้งหลายเนี่ยฮะ
ก็สายประกวดนะคะก็อยากจะฝากว่าคนไหนที่มีความฝันเนาะอย่าทิ้งนะคะอย่าทิ้งนะคะก็นอกจากจะมีโอกาสเข้ามาแล้วนะคะก็อย่าลืมให้โอกาสตัวเองด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาขิมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่รอโอกาสนะคะก็เอาตัวเองเข้าไปหาโอกาสเนื่องจากเราเป็นเด็กต่างจังหวัดดังนั้นโอกาสมันจะเข้ามาน้อยมาก น้อยกว่าคนในกรุงเทพ ดังนั้นเราต้องเข้ามา ศึกษาแล้วก็เอาตัวเองเข้าไปทดลองทำทุกอย่างที่เรายังไม่เคยทำที่เรายังไม่เคยประกวดรายการไหนก็ตามแต่ถึงขั้นแบบว่าแต่ก่อนอะเคยดูเพื่อนที่เขาประกวดร้องเพลงในเวทีอะบนเวทีนะคะที่ออกรายการทีวีอะอุ๊ยคนนี้อุ๊ยคนนี้อุ๊ยคนนี้ตอนนั้นณปัจจุบันนี้ ขิมได้เป็นเพื่อนเขาทุกคนที่ขิมเห็นเขาในทีวีค่ะ
อืม ก็คือพอประกวดไปในเวทีต่างๆเนี่ยก็เหมือนแบบว่าเกิดมิตรภาพดีๆเกิดขึ้นด้วย
ใช่ไม่ตอนนั้นคือเราเป็นคนชมเลยก็คือเป็นผู้ชมที่ดูทีวีจอแก้ว
อ้าวเหรอฮะ
ใช่ประมาณแบบเด็กต่างจังหวัดน่ะเราแบบอุ๊ยรายการมาสเตอร์คีอุ๊ยคนเนี้ยเขาประกวดอย่างเช่น ดอกแคดอกแคท็อปไลน์สาระคนเมา
อ๋อหรือว่าพี่บุ๋มสุกันดานั่นเอง
อ่ะ เคยเห็นเขาประกวดร้องเพลงเยอะมากรายการทีวีอุ๊ยคนนี้เขาเป็นสายประกวดนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย พอขิมเข้ามาในกรุงเทพอะค่ะได้มีโอกาสได้มาเป็นศิลปินผลักดันตัวเองแล้วก็เราเอาตัวเองเข้ามาในโอกาสนั้นๆปรากฏว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยเห็นเขาณตอนนั้นณปัจจุบันเนี้ยเราเป็นเพื่อนเขาในฐานะเพื่อนศิลปินค่ะ
อื นะครับผมก็ถือว่าเป็นการแบบฝากเนาะสำหรับคนที่แบบเป็นสายประกวดโดยตรงแล้วแบบ มีประสบการณ์แบบนี้นั่นเองก็ถือว่า
ใช่
มีโอกาสในเมื่อมีโอกาสแล้วเราก็ต้องรีบคว้าเอาไว้เลยจะดีที่สุดเนาะ
แล้ว ค่ะใช่ใช่ใช่
นะครับผมอ่ะทีนี้มาลงลึกเพลงใหม่ล่าสุดกันหน่อยดีกว่าหลังจากที่ได้ปล่อยข่าวเป็นที่แรกขอย้ำว่าเป็นที่แรกนะครับ ก็คือเพลงใหม่ล่าสุดเลยกับเพลงตำตาอ่ะไหนๆมาถึงตรงนี้แล้ว
ใช่ อือฮึ
มาลงดีเทลกันหน่อยดีกว่าว่าเพลงตำตาเนี่ยที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ที่มาที่ไปก็อย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่เทปที่แล้วอะนะคะ ก็คือเพลงตำตาเป็นเพลงที่เข้าใจง่าย เนื้อหาสั้นๆไม่มากไม่มีอะไรมากมายนะคะ ไม่ซับซ้อนเท่าไหร่ ก็คือเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ มีแฟนอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ แต่ว่าปรากฏว่าเราเป็นคนที่มีเซนส์นิดนึงว่า แฟนของเราอะ แฟนเก่าของเขาอะค่ะ เหมือนจะกลับเข้ามาคุยกับเขาด้วยอะไรประมาณเนี้ย เราก็เริ่มต้นจากการ
อ่าฮะ
เล่าเรื่องก่อนก็คือ เป็นลางสังหรณ์ที่แบบว่า ทำไมรู้สึกยังไงไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเราก็มีเซนส์อะไรประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นมามันก็เริ่มรู้สึกเรื่อยๆ ก็คือเลเวลของเพลงมันก็ค่อยๆเล่าเรื่องไปอย่างนี้ไปอย่างนี้ขึ้นขึ้นขึ้นเสร็จปุ๊บ แล้วก็ลงมาจบด้วยการ ปล่อยเขาไปอะไรประมาณเนี้ย รู้สึกเริ่มแรก แล้วก็รู้สึกแบบพีคแล้วแบบ ฉันไม่ทนกับสิ่งที่คุณทำกับเราแล้วล่ะ คุณคงจะกลับไปคุยกับคนเก่าแล้วประมาณนั้น
อื
คุณ
ม
ปล่อยเขาไปเถอะอะไรประมาณเนี้ยสวยๆเราอยู่ได้ไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยเป็นตัวแทนของผู้หญิงรุ่นใหม่ค่ะ
เป็นตัวแทนผู้หญิงยุคใหม่ 2023 นั่นเอง
ใช่แล้ว <laughs> สวย
อื มนะฮะ นะฮะสวยๆด้วยนะครับเอาละอย่างเงี้ยในตัวของพี่ขิมเองเคยมีประสบการณ์ตรงเหมือนกับเพลงนี้ด้วยไหม
ๆอุ๊ยจี้จุดนะเราอะ มันก็มีบ้างเดี๋ยวก็จะหาว่าเราไม่มีใครมาจีบเลยอะไรอย่างงี้ก็มีบ้างอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆ
อ๋อ
ก็แบบว่าก็ผ่านช่วงแบบว่ามีความรักกับเขามั่งอะไรมั่งเนาะ <laughs> ก็บ้างค่ะก็มีช่วงแต่มันเป็นช่วงจังหวะมากกว่าก็คือที่ห่างหายไปประมาณ2ปีแล้วเกือบ2ปีอะนะคะกลับมาทำเพลงนี้ก็คือมันก็มีเรื่องราวนู่นนี่นั่นเข้ามาในชีวิตก็ค่อนข้างที่จะตรงนะอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ณปัจจุบันนี้ก็คือโอเคแล้ว
เป็นคำ อื ม โอเคแล้วนะฮะแหมเป็นคำถามที่ทีมงานบอกเลยว่าจี้ใจดำซะเหลือเกินนะฮะ
โอเคแล้ว ดีมาก <laughs> รายการ
รายการนะฮะอย่าโทษอาร์มนะฮะไปโทษทีมงานที่พิมพ์คำถามนู่นซะ
อ๋อ
ทีมงานบอกทำไมมาตกที่กูอะ ขออภัยด้วยนะครับที่เปิดคำนี้ออกมา
เออทำไม <laughs> ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร <laughs> มันเป็นชีวิตจริงไงเราต้องยอมรับได้อืม
นะฮะทีนี้ ต้องยอมรับได้เนาะต้องให้สุด
ใช่ใช่ค่ะโอเค
นะครับผมอ่ะเราเปลี่ยนคำถามกันบ้างดีกว่านะครับเดี๋ยวจะไปแบบก่อนที่จะแบบจี้ใจดำไปมากกว่านี้นะครับอ่ะ
<laughs> เออ
มาพูดถึงการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอกันหน่อยเห็นว่าเพลงนี้เนี่ย production นะยิ่งใหญ่สมจริงกว่าเพลงก่อนๆอีก
จะบอกว่ายิ่งใหญ่ไหมก็แค่ขิมได้ทีมงานดีมากกว่าค่ะน้องๆทีมงานก็เป็นทีมงานเดิมๆที่ทำเพลง
อืม
ก่อนหน้านี้มานะคะก็คือ บีบกันนิดเดียวเองบีบประมาณ2วันได้ก็คือแบบอยากได้แบบนี้พี่ก็บอกว่าอยากได้แบบนี้ค่ะพี่ขิมอยากได้ ในสตูดิโอนะคะเล่นไฟแล้วก็ขอเป็นขาวดำ dark dark เล่นไฟได้ไหมเล่น inner อะไรประมาณนี้เพราะว่าเพลงเนี้ยค่อนข้างจะ inner เยอะมากในการออกแบบในการร้องค่ะก็คุยกันพักหนึ่งก็คุยกันเรื่องเสื้อผ้าทีเนี้ยออกแบบก็คือ มันเป็นเพลงอีสานร่วมสมัยทีเนี้ยก็เลยบอกน้องไปว่า พี่ขอเป็นเสื้อสูทได้ไหมแบบ feel แบบอิงฟ้าได้ปะได้ปะอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
เอออิงฟ้าแบบสวยๆมั่นๆแต่ว่าเราก็ เป็นผู้หญิงที่เสียใจนะแต่เสียใจแบบ ไม่เป็นไรสะบัดบ๊อบได้อะไรประมาณเนี้ยก็เลยให้โจทย์ไปอย่างนี้ทีนี้น้องก็บอกว่า พี่นอกจากจะมีดำแล้ว ขอเป็นชุดพิ้วๆสีขาวได้ไหมเป็นขาวดำแค่นี้เลยที่เหลือเล่น inner หมดเลย
อื
คุยกันแค่นี้ค่ะแล้วก็นัดกันถ่ายทำเลยวันเดียว4
ม
ชั่วโมงแค่นั้นเอง
โอ้แป๊บเดียวนะ4 ชั่วโมงแป๊บเดียวเอง
เดียว เออแป๊บเดียวค่ะเพราะว่าไปถึงปุ๊บโอ้โหน้องๆเซตฉากไว้หมดแล้วเพราะว่าเป็นสตูดิโอของเขาของบริษัทเขาเองค่ะซึ่งมันทำงานง่ายอยู่แล้วอืม ทำงานง่ายมากเป็นฉากฉากเลย
อืม ง่ายและลงตัวจริงๆเลยสำหรับเพลงนี้นะครับผมก็เลยออกมาเป็น
อืม
MV ที่คุณผู้ชมได้เห็นกันไปนะครับผมนะทีนี้ขอย้อนอีกนิดนึงลืมถามในมุมตรงนี้ในเรื่องของนอกจากการถ่าย
ค่ะ
MV เนี่ยมุมการเข้าห้องอัดเพลงเห็นว่าเพลงนี้เนี่ยคือเป็นการร้องที่แบบว่าคือต้องใช้พลังเยอะมากเลยใช่ไหม
เออที่แรกอะค่ะไกด์มานี่ค่อนข้างที่จะแบบว่า เล่นเสียงเป็น เขาเรียกว่าอะไรคีย์ผู้หญิงอะค่ะคีย์ผู้หญิงปกติเลย นะแต่ด้วยความที่แบบว่าขิมเป็นคนเสียงสูงอะแล้วคือพอมาร้องเลนส์ปกติมันไม่ได้ inner มันไม่ถึงอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยออกแบบ
อืม
ไปขอขึ้นอีกขั้นหนึ่งได้ไหม แล้วก็ท่อนขยี้ขอใส่ inner อารมณ์เองได้ไหมคะอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็เลยกลายจะเป็นท่อน hook ที่แบบ peak ขึ้นสูงมากล่าสุดก็โดน
อืม
feedback กลับมาว่า เออ cover ไม่ได้สูงไปอะไรอย่างเงี้ย
โด เห็นใจคน cover กันเลยทีเดียวนะฮะ
เออ ใช่เขามีคนบอกว่าเป็นการป้องกัน cover ได้ดีมากฮึ
ตายแล้ว
โอ้ กลายเป็นนักร้องเสียงสูงไปแล้วเอกลักษณ์ไปเลยตอนเนี้ย
ได้รับฉายาใหม่นะฮะพี่ขิมนักร้องเสียงสูงนั่นเอง
ค่ะ ค่ะเสียงสูงไปแล้วต้องพกบันไดไปด้วยนะ
เสียงสูงขนาดนี้ยาอมแก้เจ็บคอสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะฮะ
ต้องเข้าแล้วนะคะเนาะ <coughs> น้ำผึ้งมะนาวต้องเข้าแล้วนะ
เดี๋ยวทีมงาน เดี๋ยวนะทีมงานเขียนมาเขาบอกว่ากระแอมขนาดนี้กระโถนไหมฮะ
อุ้ยตายแล้ว สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะพูดขนาดเนี้ย
อาม่าไม่ได้พูดนะฮะทีมงานเป็นคนเขียนให้พูดนะครับ
อ๋อ ร้ายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ทีมงานบอกลงที่ขิมอีกแล้ว
<coughs>
นะฮะทีนี้มาพูดถึงความคาดหวังกันหน่อย พอกลับมาทำเพลงตรงเนี้ยเชื่อว่าพี่ขิมเองก็ต้องแบบคาดหวังเอาไว้เชื่อว่าต้องมีคาดหวังแน่นอนแหละแต่คาดหวังกับเพลงนี้มากน้อยขนาดไหนพี่ขิม
จริงๆแล้วเพลงนี้นะคะเป็นความตั้งใจที่ เป็นงานแล้วก็ว่าได้เพราะว่าก่อนหน้านี้เพลงแรกอะค่ะไม่เป็นอะไรเลยก็คือนับ1นับ2นับ3นับ4ก็คือแบบเราไม่มี connection เราไม่รู้จักใครเริ่มต้นจาก เราชอบอยากทำลองทำเท่านั้นเองค่ะเราไม่รู้อะไรเลยมันค่อนข้างที่จะแบบสะดุดเยอะมากลองผิดลองถูกมาเยอะมากแต่เพลงนี้กลับมาเพลงนี้ก็คือเหมือนกับ ค่อยๆทำค่อยๆละเมียดค่อยๆละเอียดแล้วก็ค่อยๆแบบเดินทีละนิดละหน่อยอ่ะก็คือแบบว่าซื้อเสร็จ อัดเสียงทิ้งไว้ปีกว่าๆเกือบ2ปีได้ค่ะเว้นมาใช่จนถึงปีเนี้ยตั้งใจแล้วว่าอ่ะ ขอ ตั้งใจแล้วเดี๋ยวจะถ่าย MV ดีกว่าเพราะว่าเพลงไหนๆมันก็ทำเป็น master ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ทำ MV เลยดีกว่าปีนี้ตั้งใจแล้ว ก็ค่อยๆทำไปค่ะความคาดหวังนะปัจจุบันนี้ก็คือ ไม่ได้หวังว่าเพลงจะไปถึงยอดวิวเยอะมากมายขนาดไหนแต่อยากให้ ทุกคนแฟนๆนะคะ เห็นถึงความตั้งใจเนาะเพราะว่าศิลปินทุกคนเลยเอาง่ายๆศิลปินทุกคนนะคะทำเพลงออกมาเนี่ยเขาตั้งใจหมดนะคะตั้งใจทำด้วยใจนี่นั่นก็อยากจะให้แฟนๆนะคะ
ครับ
เปิดฟังอยู่ในใจของทุกคนอยากให้เพลงตำตาอยู่ในใจของแฟนๆทุกคนอันนี้ก็คือสิ่งที่คาดหวังแค่นี้จริงๆค่ะเปิดฟังนะเปิดฟังให้หน่อย <laughs> อ้อนๆ
เหมือนเปิดใจเปิดฟังอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับทีนี้
ใช่
feedback หลังจากที่ปล่อยเพลงนี้ออกไปกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ก็มีกระแสชื่นชม ภาพรวมเลยค่ะก็คือทั้งดนตรีทั้งการร้องแล้วก็MV อะนะคะก็คือกลมกล่อม มีลูกขยี้มีดนตรีท่อนส่งขยี้แบบมันได้อารมณ์มันไป peak ช่วง hook แล้วก็ช่วงดิ่งแล้วก็ช่วงปล่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือค่อนข้างที่กลมกล่อมแล้วมีแบบว่า เอ็มวง MV เกาหลงเกาหลีมากอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเปิดเราไม่ได้ฟังว่าเออเป็นเพลงลูกทุ่งอีสาน
อืม
ร่วมสมัยอ่ะจะดูเป็นแบบซีรีส์เกาหลีแบบเพลงเกาหลีไปเลยอะไรประมาณเนี้ยอุ้ยจริงเหรอดีใจค่ะดีใจดีใจ
อืมครับผมอ่ะทีนี้ feedback กระแสตอบรับในโลกโซเชียลเองคือเอาจริงๆเดี๋ยวให้พูดถึง feedback ตั้งแต่ปล่อยข่าวนี้เป็นที่แรกความรู้สึกคือ feedback จากแฟนๆเป็นยังไงบ้าง
ก็ มีแต่คนบอกว่า อยากดูแล้วอยากฟังแล้วอยากเห็นแล้วเพราะว่าเป็นช่วงที่แบบว่าก่อนที่ เทปนั้นปล่อยออกไปว่าเรากำลังจะปล่อยเพลงใช่ไหมคะหลังจากนั้นมาก็ปล่อย teaser และโอ้โหแบบ รอตั้งนานแล้วอยากดูมากเลยโน่นนี่นั่นโอ้โหมีคนอยากดูเยอะมากค่ะด้วยความที่แบบว่าหนึ่งเราเปลี่ยนลุคด้วย เปลี่ยนลุคออกมาแบบดูโตขึ้นอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
โอ้ค่อนข้างที่จะแบบเออ มีคนอยากดูเยอะเออดีใจค่ะดีใจอืม
อืมก็คือหลังจากที่ทราบข่าวหลังจากที่ปล่อยข่าวออกไปเป็นครั้งแรกและเป็นที่แรกเลยเนี่ยแฟนๆก็คือตื่นเต้นแบบอยากให้ดูแบบให้ถึงเร็วๆเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่เพราะก่อนหน้านี้คือไม่ค่อยได้ปล่อยว่าเออเราทำเพลงนู่นนี่นั่นไว้นะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้บอกเลยทีเดียวตุ้มทีเดียวเลย เออเลยเซอร์ไพรส์ไปเลย
อืม ก็คือปล่อยข่าวที่ลูกทุ่ง Station TV ที่แรกทันที
ใช่ใช่ใช่ค่ะซุ่มทำซุ่มทำบอ
อื มนะครับ
<laughs> ซุ่มนานนะ
ซุ่มทำบอม นานมากเลยเหรอซุ่มนานมากเลย
อ่ะก็กว่าจะทำ MV กว่าจะปล่อยอ่ะใช้เวลา อืม2 ปีกว่าได้อ่ะ2 ปี
อืม
เว้นระยะห่างจากเพลงแรกกับเพลงเนี้ยค่ะก็ค่อนข้างที่จะนานอยู่นะอืม
อืมนะครับผมอ่ะทีนี้พอปล่อยเพลงปล่อย MV ไปแล้ว feedback เองก็คือเป็นยังไงกันบ้างเชื่อว่าพี่ขิมต้องเข้าไปดูคอมเมนต์ด้วยแหละ
โอ้ย ไม่มี unlike เลยมีแต่กดไลค์ให้แล้วก็ชมในเรื่องของภาพสวย นักร้องสวย
อืม
เพลงดีเพราะจังเลยติดหู อะไรประมาณนี้ค่ะก็แบบ โอ้ยคือหัวใจของคนทำเพลงทำเองแล้วก็เรา อืม มันคือเราภูมิใจในตัวเองที่แบบว่า เราทำ เป็น step ที่ดูแบบว่าเขาเรียกยังไงอ่ะ มีคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่า เปรียบเทียบจาก production ใหญ่ อันเนี้ยดู smooth มากอะไรประมาณเนี้ยค่ะถึงขั้นแบบพิมพ์อย่างนั้นเลยแบบอู้ดีใจแบบอุ้ยเราทำผลงานแบบ เขาบอกว่าเทียบเท่ากับ production ใหญ่ได้เลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อื
ก็ค่อนข้างดีใจค่ะดีใจ
ม อืมครับก็ดีใจแหละที่แบบว่าแฟนๆเองชื่นชอบแล้วก็ให้การตอบรับที่ดีมากๆเลยนะครับเนี่ยในระหว่างที่สัมภาษณ์ไปผมแอบฟังน้ำเสียงผมดูสอบแบบว่ามีน้ำตาซึมแน่ๆ
มันดีใจดีใจค่ะดีใจแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็คือเหมือนกับว่า เข้าคลื่นลูกทุ่ง FM ลูกทุ่งทั่วประเทศไทยแล้วค่ะตอนนี้
ก็คือปล่อยแล้วนะครับทุกๆคลื่นวิทยุเลยนะครับยังไง
ปล่อยแล้ว ใช่ค่ะ อือฮึ
ก็เข้าไปสนับสนุนผลงานกันด้วยรวมถึงที่นี่เราเปิดให้ชมกันแล้วนะครับหลังจากที่พอรู้ว่ามีเพลงใหม่ออกมาก็เลยปล่อยให้คุณผู้ชมได้ชมกันทั้งที่ลูกทุ่ง Station TV รวมถึงอีกที่ที่อาร์มไปเป็นทีมงานอยู่ด้วยนะก็คือลูกทุ่งออนไลน์
ค่ะ ว้าว ว้าวตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น
ปล่อยกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้ย ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณที่สนับสนุนเนาะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ยิน ดีเช่นกันนะครับเอาอย่างนี้ละกันเทปที่แล้วพี่ขิมร้องให้ฟังกันไปแล้วแต่ใครที่ไม่ได้ดูเทปนั้นเดี๋ยววันนี้ร้องให้ฟังกันอีกสักรอบนึงหน่อยเนาะ
อ่ะได้ค่ะ
เชิญครับ
<coughs> เอาอีกแล้วกระโถนไหม
<laughs> แหมเล่นตัดหน้าเลย
<laughs> โอเคพร้อมกัน น้องสิตายคันว่าอ้ายกลับไปกินของเก่า คนที่เศร้า ก็คือน้องที่เห็น ตำตา คงสิฮักกันหลาย อ้ายเลยบ่หัวซา สิทธิ์น้องแค่กลืนน้ำตา มืดแห้งกล่าวคำอำลาส่งอายให้เขา
ว้าวโอ้โหนี่ถือว่าเป็นหนึ่งเพลงที่
<coughs>
เรียกถือว่าเพราะมากๆแล้วต้องบอกว่าดูตัวอย่างพี่ขิมแบบว่า
ค่ะ
ร้องสดๆแบบนี้ได้แฟนๆเองหรือศิลปิน cover ได้นะครับเพราะว่าเห็นล่าสุดนี้คือปล่อยลิงก์ในเรื่องของ cover เพลงแล้วด้วยนี่
ใช่แล้วค่ะใช่แล้วใช่แล้วปล่อยเป็นลิงก์ MIDI ของคาราโอเกะที่สามารถลดคีย์ได้แล้ว
เย
ร้องต่ำได้นะ
้
<laughs> เออร้องคีย์ต่ำได้นะคะ
<laughs> นะ เผื่อแบบว่าผู้หญิงร้องได้ผู้ชายก็แบบว่าร้องดีอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่ลองได้ค่ะลองได้เอาไป cover ได้นะคะก็ตอนนี้ปรับคีย์ต่ำได้แล้วนะคะ
อืมนะครับผมนะอ่ะทีนี้สุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้พี่ขิมเองเนี่ยฝากผลงานรวมถึงฝากช่องทางในการติดตามอีกสักรอบหนึ่งครับ
โอเค โอเคค่ะ ค่ะ ขิมเบญญานะคะ ศิลปินจากค่ายอะไรมิวสิกนะคะ แล้วก็ปล่อยเพลงล่าสุดไปแล้วนะ ชื่อเพลงตำตานะคะ ก็ตอนนี้ครบรอบ1เดือนไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากเพลงตำตาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแฟนๆนะคะ ฝากฟังแล้วก็ฝากไปคอมเมนต์ใต้เพลงด้วย แล้วก็ช่องทางการติดต่อนะคะ Facebook เลยขิมเบญญาภาษาไทยค่ะ แล้วก็หรือโทรศัพท์ 0968858945 แล้วก็ทางช่อง YouTube นะคะ อะไร Music ARAIMUSIC ค่ะ
ฝากเข้าไปกดติดตามแล้วก็เข้าไปให้กำลังใจกันด้วยและที่สำคัญขอมาได้เลยที่นี่นะครับที่ลูกทุ่ง Station TV แห่งนี้จะได้แบบว่าถ้าขอมาเยอะๆเพลงพี่ขิมก็จะได้ติดชาร์ตกับเขาด้วย
ว้าว อุ๊ย อยากติดชาร์ตบ้างจัง ฝากไว้ด้วยนะคะ
ยังไงแฟนๆก็ต้องสนับสนุนผลงานของพี่ขิมด้วยละกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้ขอบคุณพี่ขิมมากๆเดี๋ยวเราจะส่งท้ายกันไปด้วยหนึ่งเพลงนี้กันเลยนะครับกับเพลงตำตาครับเดี๋ยวซิงเกิลหน้าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราคงจะได้มีโอกาสมาพูดคุยกันอีกเนาะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ครับผมขอบคุณพี่ขิมนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ